สวัสดีค่ะเซลเนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไปส่งมอบรถคันนี้นะคะมิตซูบิชิมิราจนะคะ ของลูกค้านะคะ อยู่ขอนแก่นนะคะ ไกลเลยทีเดียวนะคะ เราอยู่ลพบุรีนะคะ ก็ประมาณ 300 กว่าโลนะคะเบาๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากด้วยนะคะ ไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ นี่ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว อันนี้คือเป็นลูกชายของคนซื้อนะคะ คือตอนนี้แม่ก็คือกักตัวอยู่โรงพยาบาลสนามนะคะ ก็เป็นลูกชายรับแทนนะคะ อันนี้ธนาคารเกียรตินาคินนะคะ อนุโลมนะคะ ก็คืออาจแม่ลูกก็คือรับแทนกันได้นะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ส่งนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ เหนือใต้ออกตกนะคะ ตอนนี้ขอนแก่นนะคะ ก็มาไกลก็ส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ พี่เติมน้ำมันมาให้เต็มถังเลยแถมไปเลย เป็นไงกันบ้างคะบรรยากาศส่งมอบรถที่จังหวัดขอนแก่นของเซลเนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็ซื้อรถกับเอกออโต้คาร์ของเราได้นะคะ เพียงแค่ทักมาในเพจของเรานะคะ แล้วก็นะคะฝากไว้ด้วยนะคะเอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรีนะคะ แล้วก็เอกออโต้คาร์สระบุรีนะคะฝากช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องทางนะคะเอกออโต้คาร์รถมือ2ลพบุรีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะเอกออโต้คาร์รถมือ 2 คุณภาพเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้เซลเนต้องลาไปก่อนนะคะ กลับถึงลพบุรีแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ